สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มาติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยครับ น้าหนุ่ยสระบุรีครับ ฝันแม่นครับท่านผู้ชม มางวดนี้ก็บ่พลาดครับ ได้ยินข่าวว่าฝันดีอีกแล้ว ส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องราวความฝันของน้าหนุ่ยสิเป็นตัวใดเนาะครับงวดนี้ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังจากปากน้าหนุ่ยพร้อมๆ กันเนาะครับเนาะ ก่อนสิไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยนี่นะครับเด้อ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังจากปากน้าหนุ่ยพร้อมๆ กันเลยครับ สวัสดีครับน้าหนุ่ย สวัสดีครับ
สระบุรี
สวัสดีค่ะ
ครับผม มีแต่ปลาล่ะครับ เอฟซี เนาะ เอ้า เว้าสู่ฟังหนะครับน้าหนุ่ย เรื่องราวเป็นแนวใด ฝันแนวใดครับ
ครับ ก็ฝันครับ ฝันว่าไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้
ครับ ฝันไปหาหน่อไม้ เอารถปิกอัพไปนี่แหละครับ
ครับ
เอารถปิกอัพไปช่วงเย็นๆ นี่แหละครับ
ครับ
ช่วง 6 โมงทุ่มหนึ่งครับ
เอ้า ไปหา 6 โมงทุ่มหนึ่งเลยบ่
ใช่ ไปหา 6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ย ช่วงนี้
ในความฝันบ่ครับ
ในความฝัน ฝันว่าไปหาตอนคืนเนี่ย 6 โมง ทุ่มหนึ่งเนี่ย มันก็แปลก ไปฝันหาหน่อไม้ตอนคืนนะ
ครับ
เอาไฟไปด้วยนะ ไปไต้
ไปไต้เอา
ใช่
ไปส่องเอา
เอาไฟไปส่องด้วยนะ
ครับ
เลยตอนกลางวันมันไม่ทำอะไรนะ ตอนกลางวันมันทำงาน
ครับ
ก็เลยไปไต้ตอนคืน
ไต้เห็ดไต้อะไรด้วย
ใช่
หาเห็ดด้วย
ใช่ อยู่ไต้เห็ดไต้นู่นไต้นี่นะ
ครับ
ไปหาหน่อไม้ด้วย
ครับ
อ้าว ขับไปขับไป นั่งรถปิกอัพไป เราก็นั่งท้ายรถเนาะ ท้ายรถปิกอัพ มีเด็ก เด็กมันโบกมือขึ้นด้วย
ครับ
เด็กนี่สงสัยมันไม่ใช่คน เรารู้ มันน่าจะเป็นผีนะ
ครับ
โบกมือ โบกมือขึ้นมา บอก ขอไปด้วย ขอไปด้วย บอก เอาจะไปทำไม เราก็บอกเนาะ เราจะไปทำไม มาสามสี่คนนะครับ
ครับ
มาสามสี่คน บอกเด็กที่ไหนมาตอนค่ำตอนคืนเนาะ 6 โมงทุ่มนึงไม่กลับบ้านกลับช่อง มันก็ขอกระโดดขึ้นรถเราด้วย
ครับ
เราก็ เอ้า เราก็กระโดดขึ้นมานั่งหลัง
นี่บ่ คันนี้บ่ครับ
คันนี้ครับ คันขาวนี่ครับ
ครับ คันขาวนี่ครับ
สามสี่คน
ครับ เด็กมาสามสี่คน
ครับ
กระโดดขึ้นมาบนรถเต็มไปหมด รถก็วิ่งไม่ค่อยออกอะทีนี้
ครับ
วิ่งมันก็ไม่รู้เป็นไรเนาะ รถมันก็วิ่งไม่ค่อยออก เอาเราก็บอก เอ้ย ทำไง ทำไงเนาะ
ทำไมมันวิ่งไม่ออกครับ
สงสัยวิ่งไม่ออก สงสัยเล่นงาน โดนเล่นงานแหงเลย
ครับ
เราก็ทำไงครับ บอกขึ้นไปด้วย ขึ้นไปด้วย เราก็พาขึ้นบนรถไป
ครับ
ก็นั่งคุย นั่งคุยกันมาบอก อยากกลับบ้าน
น้าหนุ่ยบ่เป็นคนขับ หรือว่าน้าหนุ่ยนั่งซ้อนท้าย
ไปกันสองคน
โอ้ ครับ สองคนกับคนนั้นเนาะ
ครับ ไปกันสองคน
ครับ
ครับ
คนขับ คนขับ
ครับ ไปกันสองคน
ครับผม
เราก็คนซ้อน เราก็กระโดดมาท้ายรถ
ครับ
มานั่งคุยเด็ก เอ้า บ้านอยู่ที่ไหน เราก็ถามเนาะ
ครับ
บ้านอยู่ที่ไหน บ้านอยู่ที่ไหน เขาบอก บอกบ้าน บอกไม่มีบ้าน ไม่มีบ้าน อยู่ในป่า อยู่ในป่า
โอ้ บ้านอยู่ในป่า
บอกบ้านอยู่ในป่า
ครับ
บอกไม่มีบ้าน มันก็อยากกลับบ้านเนาะ ไม่รู้บ้านอยู่ไหน มันอยากไปไหนของมันไม่รู้ ครับ อยากไปเที่ยวไหน ทีนี้เราก็ให้มันขึ้นนั่งรถมาด้วย
ครับ
ทีนี้เราว่า พอมาถึงป่าดอกไม้ เราก็ลงไปหาดอกไม้ มันก็ลงเนาะ มันก็ลง บอก งั้นจะกลับแล้ว มันจะกลับ เอ้า จะกลับยังไง บอกจะกลับแล้ว
ครับ
ผมมานั่งถึงบอก เดี๋ยวบอกจะกลับแล้ว บอกจะกลับยังไง บอกเดี๋ยววิ่งกลับ บอกเดี๋ยววิ่งกลับ
วิ่งกลับเลย
เดี๋ยววิ่งกลับ
ครับ
เราก็บอก เอ้า ไหนๆ มาแล้ว มีบอกเลขให้หน่อย ครับ เราก็รู้ว่ามันผีนะ
ครับผม
เราบอก บอกเลขให้หน่อย บอกเลข มันก็ชี้มาที่ทะเบียนรถนี่
ทะเบียนรถเลย
ใช่ มันชี้รถมาทะเบียนรถนี่
ทะเบียนรถนี่บ่ น้าหนุ่ย
ใช่ ผมชี้มันหน่อยสามสี่ตัวเนี่ย
โอ้
385 3852 อะ มันสามตัวสี่ตัวนะ
โอ้ ทะเบียนรถคันนี้เนาะ
ทะเบียนรถคันนี้เนี่ย
3852
ใช่
852 เนี่ยเคยออกแล้วไม่ใช่เหรอครับน้าหนุ่ย
ก็มันก็ออกเลยครับ แต่ก็ไม่แน่เนาะ ไอ้งวดก่อน 5665 มันสลับกันไปสลับกันมาเนาะ
ครับ
มันก็ เราก็เล่นกลับกันไป
ครับ
385
เอา
อะไร
เดี๋ยวจะพาไปดูทะเบียนรถ
เออ
เด็กสามสี่คน
เด็กสามสี่คน
มาชี้นิ้วใส่ทะเบียนรถ
ใช่อยู่ ชี้ใส่ทะเบียนรถดิ
ครับ
สงสัย โอ้ นี่
อ่ะ พามาดูหน่อยน้าหนุ่ย พามาดูหน่อยครับ พา FC มาดูก่อนนะครับ
นี่ครับ
ชี้ใส่ทะเบียนรถคันนี้
นะครับ
3852 เนาะครับเนาะ น้าหนุ่ยเนาะ
สามตัวสี่ตัวมันชี้ใส่
โอ้ ครับ
3852 ครับ 852 เคยออกมาแล้ว
ครับ
สามสี่งวดที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
จะซื้อสลับกันไปสลับกันมา
ถ้าน้าหนุ่ยเล่นจะเล่นตัวไหนครับ
นี่ 385 นี่ครับ
จะเล่น 385
ครับผม 385
โอ้ 385
ครับ
ครับ
สองตัวก็ 52
ครับ แล้วแต่เนี่ย 52 25 มันจะไปเล่นเอา
แล้วแต่ FC เนาะ
ครับผม
กระโดดขึ้นมาเลยบอกครับ
ตัดเล่นเอา
เตะเนี่ย สามสี่คนเต็มรถกระบะ
ครับ
เราก็ตกใจหมดเนาะ
น้าหนุ่ยนั่งอยู่ตรงไหนครับ
ครับ เราก็มา ตอนแรกก็นั่งอยู่ข้างหน้าครับตอนแรกพอโบกรถ
ครับ
เราก็กระโดดมานั่งข้างหลัง
นั่งข้างหลังกับเด็กน้อย
ใช่
นั่งข้างหลังกับเด็กน้อย
ใช่ เราก็โดดมากลัวมันจะตกรถตกราเนาะ
ครับ
เราก็นั่ง กระโดดมานั่งหลัง
แต่เด็กนี่ไม่ได้บอก หวย แต่ชี้ใส่แต่ทะเบียน
ใช่ ชี้ใส่ทะเบียนรถนี่เลย
ถามว่าหวยออกตัวไหนก็ชี้ใส่ทะเบียน
ใช่
ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆ อีกครั้งหนึ่ง
ชี้ใส่ทะเบียนตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
3852
เอาครับ แล้วฝันยังไงต่ออีกครับน้าหนุ่ย
ก็ไม่ได้ฝันนะครับ พอมันบอกอยากจะกลับ มันก็วิ่งวิ่งกันกลับ
วิ่งกลับเลย
ใช่ครับ เพราะจุดหาหน่อไม้มันหาไม่ไกลนะ
ครับ
มันก็วิ่งกลับเป็นสามสี่คน บอกกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว
ครับ กลับบ้านแล้ว
ใช่ บอกกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว
เอา
ครับ
กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว
ใช่
ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกับน้าหนุ่ยนะครับ FC ครับ
ครับ
ขอบคุณครับน้าหนุ่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับน้าหนุ่ย ขอบคุณครับ
ให้รวย ให้รวย
ให้โชคหมาน
ครับ
ให้โชคหมาน ให้โชคหมาน
อ้าว เลขทะเบียนรถคันนี้
เดี๋ยวจะพามาดูทางด้านนี้นะครับ FC อันนี้เป็นรถ
ครับ ตัวเลขของน้าหนุ่ยครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ เลขทะเบียนรถให้โชคครับ ผีเด็กน้อยเต้นขึ้นรถเนาะครับเนาะ ชี้ใส่ป้ายทะเบียนรถครับ 3852 ครับ 3852 ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับน้าหนุ่ยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ